ก่อนนอนทุกคืนนะคะ หน่อยก็จะต้องเคลียร์ลำไส้ค่ะ เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยหน่อยทานเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าเราไม่เอาเพอเป็นตัวช่วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะตกค้างในลำไส้แล้วก็ทำให้มีพุงนะคะ เพราะว่าเพอซองเดียวเนี่ยเคลียร์ออกหน้าท้องแบนราบเลยค่ะ แล้วหน่อยก็จะผสมกับสแลนด้าดิงนะคะ ตัวนี้จะเหมาะมากๆเลย ใครที่ต้องการให้ตัวเองผิวใส แล้วก็ฝ้ากระจางลงนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ตัวสแลนด้าดิงตัวนี้นะคะ ช่วยให้เรา burn ด้วยค่ะ ในขณะที่เรานอนหลับ burn ไขมันเก่าค่ะ แล้วก็มีวิตซีถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นั่นเท่ากับว่าในขณะที่เราหลับเนี่ยเราเหมือนได้ซ่อมแซม แล้วก็ได้สร้างภูมิคุ้มกันไปในตัวด้วยค่ะ ก็ทำให้เราไม่เป็นหวัดแล้วก็ไม่ป่วยง่ายนะคะ ก็ได้ทั้งเคลียร์ลำไส้ ดีท็อกลำไส้ หน้าท้องแบนราบ แล้วก็ได้ผิวใส แล้วก็ช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยค่ะ อร่อยมากๆนะคะ อยากให้ทุกคนลองชิมนะคะ ถ้าเกิดรักสุขภาพต้องไม่พลาดสองตัวนี้นะคะ